<coughs> เด็กหนุ่มที่เริ่มรับรู้ความเป็นไปได้และการมีตัวตนอยู่ของอีกเพศหนึ่งบนโลกใบนี้ ทุกคนรู้ว่าไม่ได้โดดเดี่ยวลำพังในความรู้สึกเช่นนี้ และต่างคิดกันไปว่าผู้หญิงแบบไหน ที่จะมาเป็นประสบการณ์แรกร่วมกันของตนเอง สาวน้อยที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้เป็นเด็กนักเรียนใหม่ที่มีชื่อว่าอุราเบะมิโคโตะอาจารย์ประจำชั้นเลยให้อุราเบะกล่าวทักทายเพื่อนสวัสดี นั่นแหละครับอุราเบะทักทายแค่นั้นแหละ ตามพล็อตเรื่องคลาสสิกเลยครับอุราเบะเนี่ยก็ไปนั่งข้างพระเอกของเรา ซึ่งพระเอกของเราก็แนะนำตัวว่าตัวเองนั้นชื่อว่าซึบากิอากิระ ถ้ามีอะไรสงสัยหรือไม่เข้าใจถามผมได้นะครับ อ่ะใช่แล้วครับอุราเบะเนี่ยเธอตอบแค่นั้นแหละ เหมือนเป็นคนคุยยากแฮะ และเมื่อถึงเวลาพักเที่ยงอุราเบะก็แต่นอน แม้ว่าเพื่อนในห้องจะพยายามเข้าหาชวนไปกินคงกินข้าวด้วย แต่อุราเบะก็บอกว่าตัวเองนั้นง่วงอยากนอน เอาไว้ทีหลังแล้วกันสำหรับนักเรียนใหม่แล้วเนี่ยมันแปลกมากๆเลยที่ไม่ยอมเข้าหาใคร เฮ้เฮ้อย่างนั้นจะไม่มีเพื่อนเอานา คนคนนี้แปลกแฮะ ใช่แล้วซึบากิคนคนนี้แม่งแปลก แต่ถึงเธอจะแปลกก็เป็นเมียมึงในอนาคต <laughs> ในเวลาต่อมาในระหว่างการเรียนการสอนจู่ๆอุราเบะก็หัวเราะออกมาลั่นห้อง หัวเราะจนปอดโยกหัวเราะจนลงไปนอนกองหัวเราะจนหยุดไม่อยู่ หัวเราะจนหยุดไม่ได้ ขอโทษค่ะ แค่หนูนึกอะไรตลกตลกได้นะคะ หนูเลยอดขำไม่ได้ ครูก็สงสัยจัดอะไรมันจะขำขนาดนั้น ไม่มีอะไรหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องส่วนตัว หนูเลยบอกไม่ได้ค่ะ เอาเอาเถอะคราวหน้าก็อย่ามาขำในชั่วโมงเรียนก็แล้วกัน และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาอุราเบะมิโคโตะจึงขึ้นชื่อว่าเป็นคนแปลกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อถึงเวลาพักเธอก็จะหมอบหลับอยู่บนโต๊ะทุกๆ ครั้ง ไม่ว่าเมื่อไหร่เธอก็จะไม่มีการตอบสนองต่อเพื่อนร่วมชั้น เพื่อนร่วมชั้นจึงเริ่มตีตัวออกห่างไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งหลังจากที่ทุกคนเลิกเรียนหมดแล้วซึบากิก็ลืมกระเป๋าไว้บนห้อง แต่เมื่อกลับมาที่ห้องก็เจอกับอุราเบะที่นอนสลบอยู่หมายถึงว่าหลับเป็นตาย <laughs> ซึบากิที่ปลุกอุราเบะขึ้นมา พี่แกจึงได้เห็นใบหน้าของอุราเบะอันงัวเงียแสนจะน่ารักอย่างชัดเจนเห็นครั้งแรกแล้วก็แบบว่าน่ารักอะน้ำลายนี่ไหลเยิ้มเต็มโต๊ะและหลังจากที่อุราเบะกลับไปแล้ว พี่แกก็ไม่รอช้า สัญชาตญาณสัตว์ป่ามันถูกปลุกขึ้นมา เอาน้ำลายของอุราเบะมาเลียแม่งหวานจ้าแม่พี่แกก็มีรีวิวด้วยนะ และในคืนวันนั้นเองซึบากิก็ฝันว่าตัวเองนั้นได้เต้นรำกับอุราเบะณสถานที่ที่แปลกมากๆเต้นรำด้วยกันอย่างมีความสุขเช้าวันต่อมาในระหว่างการเรียนพละซึบากิก็สลบลงไปผ่านมาแล้วห้าวันซึบากิก็ยังไม่มาโรงเรียนใจเย็นๆครับซึบากิมันยังไม่ตายมันแค่เป็นไข้เฉยๆในเย็นวันนั้นอุราเบะก็มาหาซึบากิที่บ้านซึบากิคุงอาการที่นายเป็นอยู่ไม่ใช่หวัดฉันรู้ว่าสาเหตุอาการของนายเกิดจากอะไรเมื่อสองอาทิตย์ก่อนตอนที่นายมาปลุกฉันจำได้ไหมณตอนนั้นนายชิมน้ำลายของฉันที่อยู่บนโต๊ะใช่ไหมตอบฉันมาตามตรงฉันจะไม่ขำหรืออะไรทั้งสิ้นนายชิมใช่ไหมใช่ครับผมชิมเองพอดีว่าฉันน่ะเป็นมะเร็งอยู่แล้วเธอก็มาชิมน้ำลายของฉันเธอได้ติดมะเร็งไปด้วย อ้าวไอ้สัสล้อเล่นครับล้อเล่น ทันใดนั้นอุราเบะก็น้ำลายของตัวเองให้ซึบากิกินและซึบากิเนี่ยก็หายไข้ทันทีเมื่อสองอาทิตย์ก่อนนายได้ชิมน้ำลายของฉันใช่ไหมแต่หลังจากนั้นนายก็ไม่ได้ชิมอีกร่างกายของนายจึงเกิดอาการโหยหาฮะโหยหาหรอนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อนายชิมอีกครั้งนายจึงได้รับการเยียวยาจริงๆแล้วอาการป่วยของนายเกิดจากอาการป่วยรักน้ำลายของฉันไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกนะรู้ไหมว่าการที่นายชิมน้ำลายของผู้หญิงที่ตัวเองชอบมันสามารถทำให้เกิดอาการโหยหาได้ผู้หญิงที่ฉันชอบงั้นหรอวันที่นายมาปลุกฉันในห้องเรียนตอนที่ฉันตื่นขึ้นมานั้นที่นายได้จ้องหน้าฉันจากสายตาที่มองมันในตอนนั้นแหละนายเริ่มที่จะตกหลุมรักฉันเลยหลังจากนั้นอุราเบะก็กลับบ้านไปจากเหตุการณ์ในวันนั้นทุกๆ ครั้งก่อนที่ซึบากิจะกลับบ้านพี่แกก็ต้องมากินน้ำลายของอุราเบะก่อนเสมอแต่มันก็มีอยู่วันหนึ่งพี่แกได้ถามอุราเบะว่างานอดิเรกของเธอนั้นคืออะไรจู่ๆอุราเบะก็เอาผ้าให้ซึบากิถือและเธอก็เอากรรไกรออกมาจากกางเกงในใช่แล้วครับกรรไกรออกมาจากกางเกงในใช่ครับใช่ใช่ฟังไม่ผิดว่าแล้วเธอก็โชว์กระบวนท่าให้ซึบากิดูนั่นก็คือการตัดผ้าให้กลายเป็นดอกไม้ซึบากิตามชื่อของซึบากิเลยจากนั้นมาผมก็เริ่มที่จะสนใจในตัวเธอมากขึ้นทีละหน่อยผมเริ่มที่จะรอเวลาที่จะได้กลับบ้านพร้อมกันกับเธอหลังเลิกเรียนยิ่งกระวนกระวายตลอดคาบเรียนยิ่งผมสนใจในตัวเธอมากขึ้นเท่าไหร่ผมก็เริ่มหลงรักเธอซึบากิได้กล่าวในคืนวันนั้นเองซึบากิก็ฝันถึงอุราเบะอีกครั้งเป็นฝันแบบเดียวกันกับครั้งแรกเมื่อตื่นขึ้นมาซึบากิก็อยากรู้ว่าอุราเบะคิดยังไงกับตัวเองและเมื่อตกเย็นมาซึบากิก็ไม่รอช้ารีบไปขอคบกับอุราเบะพิสูจน์สิซึบากิคุงนายต้องพิสูจน์จากการกระทำของนายเองถ้าฉันกลายมาเป็นแฟนนายขึ้นมาพระเอกเนี่ยก็จะพิสูจน์ด้วยการจูบซะเลยใจถึงจัดจัดไม่ใช่การกระทำพื้นๆแบบนี้ใช้ไม่ได้ฉันไม่ได้ต้องการให้นายทำเหมือนคนอื่นเขาที่เขาทำกันเป็นบางอย่างที่พิเศษกว่าบางอย่างที่เฉพาะนายเท่านั้นที่ทำได้และมีความหมายถ้าไม่ใช่วันนี้ก็ไม่เป็นไรถ้าสำหรับซึบากิคุงแล้วฉันจะไม่ลืมหรอกนะและฉันจะรอนายรอได้ตลอดไปจู่ๆซึบากิก็ขอยืมกรรไกรจากอุราเบะแล้วก็หยิบรูปใบหนึ่งขึ้นมาผู้หญิงคนนี้คือคนที่ฉันหลงรักเมื่อตอนมอต้นฉันหลงรักเธอมาตลอดสามปีฉันไม่สามารถห้ามใจไม่ให้คิดถึงเธอได้เลยรูปนี้ฉันถ่ายมาได้ในชั่วโมงพละถึงแม้ว่าจะอยู่มปลายแล้วฉันก็ยังเก็บรูปใบนี้เอาไว้และบางครั้งก็ยังคงคิดถึงเธอแต่ตั้งแต่วันที่ที่ฉันได้ชิมน้ำลายของเธอเข้าไปฉันก็ไม่ได้คิดถึงเธออีกเลยดังนั้นอุราเบะนี่คือข้อพิสูจน์ของฉันฉันไม่ต้องการมันอีกต่อไปเลยเพราะตั้งแต่วันนี้เธอจะเป็นแฟนของฉัน น้ำลายของอุราเบะถึงกับทะลักดูเหมือนว่าถ้าเธอมีความสุขเนี่ยน้ำลายของเธอมันจะไหลออกมาเองนายน่ะยังบริสุทธิ์อยู่หรือเปล่า <laughs> เฮ้ไม่หรออะเออเออฉันฉันยังบริสุทธิ์อยู่นะหรอฉันดีใจนะฉันก็ยังบริสุทธิ์อยู่เหมือนกันนี่ซึบากิคุงจำวันที่ฉันย้ายมาวันแรกได้ไหมวันที่ฉันหัวเราะเสียงดังระหว่างคาบเรียนนั้นนะในตอนนั้นฉันได้ยินเสียงของใครบางคนโดยที่เสียงนั้นพูดอะไรบางอย่างแปลกๆออกมาในระหว่างที่ฉันหันไปมองนายโดยไม่ได้ตั้งใจเข้าเสียงนั้นก็บอกกับฉันว่าซึบากิคุงนายจะเป็นคนแรกที่ฉันจะไปดีดับโอเย่ด้วยตั้งแต่นั้นมาฉันก็รอวันนี้มาตลอดวันที่นายมาบอกรักฉันงั้นฉันจะกลับบ้านล่ะซึบากิคุงเจอกันพรุ่งนี้นะซึบากิคุง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันเป็นแฟนของซึบากิคุงแล้วนะในวันนั้นผมก็ได้มีแฟนคนแรกของผมเธอชื่อว่าอุราเบะมิโคโตะครับเป็นสาวปริศนาที่โคตรจะแปลกเลยในวันต่อมาหลังเลิกเรียนพอพระเอกจะขอจับมือกับอุราเบะอุราเบะกลับบอกว่าไม่ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะคบกันมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วแต่ทั้งสองคนกลับยังไม่มีอะไรคืบหน้ากันเลยทุกๆวันหลังเลิกเรียนทั้งคู่ก็จะทำเหมือนเดิมเป็นประจำจิ้มจุ่มน้ำลายแล้วก็แดกแค่นั้นเลยครับทุกๆวันทุกๆวันก็ทำแบบนั้นแหละเหมือนเดิมตลอดจนกระทั่งมีวันหนึ่งซึบากิคุงลูกอมไหมอ่ะไม่ล่ะขอบคุณนะทันใดนั้นอุราเบะก็เอาลูกอมมาป้อนปากต่อปากกับซึบากิเหมือนกับการให้กินน้ำลายไปในตัวและนั่นแหละครับสัญชาตญาณสัตว์ป่าของซึบากิมันก็ถูกปลุกขึ้นมาพุ่งเข้าไปกอดแม่งเลยแต่ทว่าอุราเบะกลับดีดตัวออกมาและก็เริ่มโชว์กระบวนท่ากรรไกรกับกางเกงในอารมณ์ประมาณว่ามึงอย่าเข้ามันนะไม่งั้นมึงตายซึบากิคุงอย่าเข้ามากอดฉันตามใจชอบอ่ะขขขอโทษงั้นเจอกันพรุ่งนี้นะผมเข้าไปกอดเธอมันเป็นเรื่องไม่ดีก็จริงแล้วเธอก็จัดการด้วยกรรไกรแบบนั้นแต่ว่าผมเป็นแฟนของเธอนี่ไม่ใช่เหรอที่ผ่านมาน่ะอุราเบะจะเหน็บกรรไกรไว้ที่กางเกงในของเธอเสมอเธอสามารถตัดทุกสิ่งที่เธอต้องการด้วยความแม่นยำผมก็เคยถามเธอถึงเรื่องนี้แล้วเหมือนกันแต่ว่าเธอก็ตอบกลับมาว่าอ่าถ้าจะให้พูดแล้วก็ฉันก็เป็นคนแบบนี้แหละในเย็นวันต่อมาซึบากิก็ชวนอุราเบะไปดูหนังในวันอาทิตย์หน้าแต่อุราเบะกลับบอกว่าไม่ว่างแล้วก็จะให้ซึบากิแดกน้ำลายเหมือนเดิมแต่ซึบากิก็เศร้าใจงอนแล้วไม่แดกน้ำลายแล้วฉันน่ะเป็นแฟนของเธอจริงๆหรือเปล่าแน่นอนแต่ว่าตั้งแต่เราคบกันมาเรายังไม่เคยที่จะทำอะไรแบบคู่รักกันเลยนะนั่นน่ะหรอที่นายคิดนะสำหรับฉันนะเราสองคนมีสายสัมพันธ์ที่พิเศษนะสายสัมพันธ์ดูนี่น้ำลายเหรอใช่แล้วน้ำลายนี่แหละที่เป็นสายสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนงั้นลุกขึ้นมาซึบากิคุงฉันจะแสดงให้ดูถึงสายสัมพันธ์ของเราอยู่ไกลนิดหน่อยนายจะไปได้ไหมซึบากิก็โอเคจัดไปถึงจะไปลงนรกด้วยกันผมก็จะไปจากนั้นอุราเบะก็พาซึบากิมาที่บ้านเราแล้วก็บอกกับซึบากิว่าหลับตาลงสัญญากันนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามลืมตาเด็ดขาดซึบากิก็โอเคจัดไปและจากนั้นอุราเบะก็ให้ซึบากิชิมน้ำลายของตัวเองและเธอยังบอกอีกว่าวันนี้เป็นน้ำลายที่พิเศษกว่าวันอื่นๆอะอะไรนะหลังจากที่ชิมน้ำลายเข้าไปหัวใจเต้นแรงชะมัดซึบากิคุงหัวใจนายเต้นแรงไม่เป็นจังหวะเลยใช่ไหมใช่ใช่และนายก็รู้สึกตื่นเต้นร่างกายรุ่มร้อนใช่ไหมใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเธอมารู้ความรู้สึกฉันได้ไงเนี่ยตามนั้นเลยครับเลือดกำเดาของซึบากิถึงกับพุ่งอุราเบะได้บอกกับซึบากิว่าน้ำลายที่นายเพิ่งจะชิมไปเมื่อกี้เป็นน้ำลายในช่วงเวลาที่ฉันรู้สึกตื่นเต้นที่สุดในชีวิตดูเหมือนว่าอุราเบะเนี่ยจะแก้ผ้าอยู่นะครับโอ้พระเจ้าเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นฟันน้ำนมฮะหมายความว่าอะไรนะช่วงที่ตื่นเต้นงั้นเหรอคราวนี้นายเข้าใจแล้วใช่ไหมเหตุผลที่นายรู้สึกตื่นเต้นเมื่อนายชิมน้ำลายของฉันเมื่อฉันรู้สึกตื่นเต้นนั่นก็เพราะนายเป็นแฟนของฉันยังไงล่ะน้ำลายของฉันคือข้อพิสูจน์สายสัมพันธ์ของเราวิธีนี้เป็นวิธีที่เข้าใจง่ายที่สุดที่ฉันสามารถแสดงให้นายเห็นได้ซึบากิคุงลืมตาได้แล้วล่ะไปกันเถอะอ่ะอืมนี่ซึบากิคุงฉันรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยล่ะกลัวว่านายจะผิดสัญญาแล้วก็ลืมตาขึ้นมานะถ้าเกิดฉันลืมตาขึ้นมาล่ะเธอจะทำยังไงตามนั้นเลยครับอุราเบะก็อาจจะเอากรรไกรตัดกระจูของซึบากิก็ได้ในคืนวันนั้นเองซึบากิก็ฝันว่าอุราเบะมาแก้ผ้าอยู่ตรงหน้าหลังเลิกเรียนวันต่อมาอุราเบะก็สงสัยว่าทำไมซึบากิหน้ามันแดงๆจังวะก็ พออยู่กับเธอน่ะทำให้ฉันนึกถึงฝันเมื่อคืนขึ้นมา ฝันอะไรเหรอ เอ๊ะมันก็เออเป็นความลับจ้ะทันใดนั้นแหละครับอุราเบะก็เอาน้ำลายของซึบากิมาแดกแม่งเลยเลือดกำเดานี่ถึงกับพุ่งนี่ซึบากิคุงฉันไม่ว่าอะไรหรอกนะว่านายอยากจะให้ฉันเป็นแบบไหนในจินตนาการของนายนะฉันห้ามนายไม่ได้แต่ฉันขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะไม่ว่าจะยังไงเวลาที่ฉันจะทำอะไรแบบนั้นนะฉันจะไม่เอาตุ๊กตาไว้บนหัวหรอกนะปะเป็นไปไม่ได้เธอเห็นความฝันของฉันได้ยังไงกันนะนั่นน่ะเป็นความลับจ้ะและอุราเบะก็วิ่งกลับบ้านไปอย่างเร็วไม่ว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไรมีสิ่งหนึ่งที่สามารถบอกได้ถึงแฟนของผมอุราเบะมิโคโตะได้ก็คือแฟนของผมลึกลับสุดๆเลยล่ะครับหลังเลิกเรียนวันต่อมาในขณะที่ซึบากิจะมาเอากระเป๋าบนห้องตามเคยแต่รอบนี้พี่แกได้ไปเจอเข้ากับเพื่อนสนิทของตัวเองที่มีชื่อว่าอูเอโนะกำลังจูบอยู่กับแฟนสาวของตัวเองที่มีชื่อว่าโอกะอูเอโนะเลยสารภาพกับซึบากิว่าตัวเองคบกับโอกะประมาณปีหนึ่งได้แล้วแต่ไม่บอกเพื่อนในห้องก็เพราะว่ามันเขินในเย็นวันต่อมาซึบากิเลยเล่าเรื่องนี้ให้กับอุราเบะฟังเหมือนว่าอุราเบะจะรู้ว่าซึบากิอิจฉาอุเอโนะเธอจึงถามกับซึบากิว่าอยากจะจูบกับฉันไหมซึบากิก็โอเคจัดไปโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆจู่ๆอุราเบะก็บอกให้ซึบากิถือหลอดทดลองให้หน่อยและเธอก็เริ่มโชว์กระบวนท่ากรรไกรกับกางเกงในอีกแล้วจากนั้นเธอก็น้ำลายใส่หลอดทดลองแล้วก็บอกให้ซึบากิชิมสักนิดก่อนหน่อยในคืนนั้นเองซึบากิก็ได้ชิมน้ำลายนั้นเข้าไปและซึบากิก็ได้ฝันว่าอุราเบะได้เอาลูกอมมาป้อนให้ตัวเองแบบปากต่อปากแต่ในฝันเนี่ยพี่แกก็คนดีจัดเลยได้บอกกับอุราเบะไปว่าฉันคิดว่า first kiss ของเราน่ะปอรอ first kiss แปลว่าจูบแรกต่อเลยไม่น่าจะเป็นอะไรที่กระทันหันแบบนี้นะอยากให้เป็นอะไรที่พิเศษกว่านี้หน่อยนะอย่างเช่นเมื่อตอนความรู้สึกของเราสองคนพร้อมและคิดตรงกันมากกว่านี้นะโห พ่อพระในเย็นวันนั้นเองซึบากิก็บอกกับอุราเบะว่าตัวเองนั้นฝันแปลกๆพูดไม่ทันจะจบอุราเบะก็ชวนซึบากิไปชัวฟา เอาง่ายๆก็จูบนั่นแหละครับเออแล้วทำไมกูไม่พูดแบบนี้ตั้งแต่แรกวะเออช่างแม่งเหอะซึบากิครับก็พูดประโยคเดียวกันกับในฝันเลยโอ้โหแม่งพ่อพาจริงๆครับพี่แก่ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันว้าน่ารักชะมัดอะในเช้าวันต่อมาองค์กาแต่ผู้ชายสุดฮอตก็มาบอกรักกับอุราเบะแล้วก็ขอคบเพราะว่าอุราเบะนั้นต่างกับผู้หญิงคนอื่นลึกลับน่าค้นหาอะไรเงี้ยครับไปอุราเบะก็บอกกับเขาไปว่าในวันพรุ่งนี้ตัวเองจะให้คำตอบเมื่อตกเย็นมาอุราเบะก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ซึบากิฟังซึบากิก็บอกกับอุราเบะว่าฉันจะไปบอกเขาเองว่าฉันกับเธอเนี่ยคบกันอยู่ไม่ต้องนี่เป็นปัญหาส่วนตัวของฉันฉันไม่อยากให้นายพูดอะไรทั้งนั้นแม่ก็ดูเหมือนว่าพี่แก่เนี่ยจะหน่อยๆนะครับทั้งที่มีตัวเองอยู่แล้วแท้ๆยังไม่ตอบปฏิเสธอุงาโตะไปอีกในเช้าวันต่อมาอุราเบะก็บอกให้องงาโตะหลับตาแล้วก็น้ำลายของตัวเองให้องงาโตะแดกแต่องงาโตะเนี่ยกลับไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองสักอย่างอุราเบะเลยบอกกับเขาไปว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นายไม่มีทางมาเป็นแฟนของฉันได้แม่อุงาโตะก็อกหักแบบงงๆกันเลยทีเดียวเชียวครับทีนี้พอหลังเลิกเรียนอุราเบะก็ไม่รอช้า รีบไปบอกกับซึบากิว่าตัวเองได้ตอบปฏิเสธโองาโตะไปแล้ว และก็ให้ซึบากิแดกน้ำลายของตัวเองเข้าไป เลือดกำเดานี่พุ่งเลยครับซึบากิก็งงจัดมันเกิดอะไรขึ้นกันวันเนี่ยอุราเบะเลยบอกกับซึบากิไปว่า จริง ๆ แล้ววันนี้นะฉันไม่ได้ใส่กางเกงในมาตั้งแต่เช้าแล้ว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงไม่ให้คำตอบโองาตะตั้งแต่วันนั้น เพราะว่าฉันน่ะอยากจะเปรียบเทียบสายสัมพันธ์ของเรา ว่ามีเพียงเราเท่านั้นที่รู้สึกแบบนี้ต่อกัน ผู้ชายที่มีสายสัมพันธ์ร่วมกับฉันได้ ก็คือแฟนของฉันนายเท่านั้นซึบากิคุงทันใดนั้นสัญชาตญาณสัตว์ป่าของซึบากิมันก็ได้ถูกปลุกขึ้นมาพุ่งเข้าไปกอดแม่งเลยแต่อุราเบะก็หลบแล้วก็เกือบจะเอากรรไกรเนี่ยตัดกระจูของซึบากิแล้ว โชคดีที่ในวันนี้เธอไม่ได้ใส่กางเกงในมา เธอจึงไม่มีกรรไกรและเธอก็ได้บอกซึบากิไปว่าอย่าเข้ามากอดฉันตามใจชอบ จากนั้นเธอก็ได้เอากางเกงในครับ ไปเช็ดเลือดกำเดาสัตว์ซึบากิกูพูดกูยังอายแทน แถมเธอยังลืมกางเกงในไว้อีก